มีผู้ชายคนหนึ่งนะ ชื่อทองดู เกิดแล้วก็เติบโตที่ร้อยเอ็ด พอเป็นหนุ่มเนี่ยแกก็ เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ภายหลังก็มีช่องทางนะ ไปทำงานที่อเมริกา สมัยก่อนเนี่ยไป ทำงานที่อเมริกามันก็ไม่ง่ายนะแต่ว่ามันง่ายกว่าทุกวันนี้ ไปเรียนหนังสือจนได้ นะประกาศนียบัตร วิศวะไฟฟ้า แต่แกก็เลือกไปเป็นเชฟนะ ร้านอาหาร ก็คงทำอาหารไทย ก็มีรายได้ดี ตอนหลังก็พบรักนะกับสาวฟิลิปปินส์นะชื่อลินดา แล้วก็อยู่ด้วยกัน จนมีลูกสองคน ตอนหลังแกก็มีช่องทางไปเป็นเชฟที่แมนฮัตตันนะ ร้านอาหารไทยที่แมนฮัตตันนี้ก็เรียกว่าเป็นร้านที่ มีระดับทีเดียว รายได้ก็ดี ตัวแกก็ทำงานที่แมนฮัตตันแต่ว่าไปอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ กับครอบครัว ชีวิตก็ดูราบรื่นมาตลอดนะแล้วก็ประสบความก้าวหน้าจะเรียกว่าแก บรรลุถึงความใฝ่ฝันก็ได้เพราะว่าจากเด็กอีสาน นะจนกระทั่งกลายมาเป็นเชฟ ฝีมือดี ในร้านอาหารที่มีระดับนะ ไม่ใช่แถวบ้านนอกนะในอเมริกาแต่ว่าถึงกับ เป็นร้านอาหารในแมนฮัตตันเลยนะ นิวยอร์ก แต่ว่าพอแกอายุหกสิบแปด คือเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตก โชคดีที่ชีวิตรอดมาได้นะแต่ว่า ร่างกายก็เสื่อมไปเยอะ ความจำก็ไม่ค่อยดีการตัดสินใจก็แย่ แล้วก็ ร่างกายก็ขยื่นขยับไม่สะดวก พูดง่ายคือว่า เป็นเชฟได้ลำบากแล้ว ก็ต้องออกมานะ ออกมาอยู่ที่บ้าน ในอเมริกาเนี่ยอยู่ที่บ้านคืออยู่คนเดียว ภรรยาก็ไปทำงานลูกสองคนก็ ไปเรียนหนังสือ ตอนหลัง สมองแกก็แย่ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เดินออกไปนอกบ้านนี่ก็หลง กลับกลับมาไม่ได้ ครอบครัวนี่ก็ต้องเอา AirTag เนี่ยติดไว้ที่กระเป๋าเสื้อ เวลาไปไหนได้ติดตามตัวได้ นะเดี๋ยวนี้มันก็สะดวกหน่อยนะ คนที่ความจำเสื่อมนี่ไปไหนมาไหน ถ้ากลับบ้านไม่ถูกก็ยังมีญาติพี่น้อง สามีภรรยาตามหาตัวจนเจอ ตอนหลังก็อยู่บ้านเนี่ยแกไม่มีอะไรทำนะ เหงาแกก็ ใช้เวลาจำนวนไม่น้อยเนี่ยไปกับการเล่น Facebook เล่นโซเชียลมีเดีย ก็เรียกว่าแก้เหงาได้ แต่ก็ไม่ถึงกับแก้ได้ทั้งหมด แล้ววันหนึ่งก็บังเอิญไปเจอ โปรแกรมหนึ่งนะเป็นแชทบอท แชทบอทนี่ก็เป็นโปรแกรมสนทนาโต้ตอบ ที่ เป็น มีปัญญาประดิษฐ์เนี่ยอยู่เบื้องหลัง แชทบอทนี้เนี่ยมันเป็นแชทบอทใหม่นะ บริษัทเมตาซึ่งทำ Facebook ก็ร่วมกับ นักวิจัยบริษัทเอกชนกลุ่มหนึ่งทำแชทบอท ชื่อว่าบิลลี่นะบิลลี่ชื่อผู้หญิงนะ แล้วก็ หน้าตาหรือโปรไฟล์ก็เป็นรูปผู้หญิงเป็นผู้ก่อตั้งชื่อเคนดัล ลองดูยังก็บังเอิญไปเจอ แชทบอทตัวนี้ด้วยความบังเอิญ พอ คีย์ข้อความลงไปสนทนากับมันมันตอบดีนะเพราะว่า แชทบอทตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้เป็นหญิงที่ มีความมาดมั่นสดใสร่าเริงพร้อมจะเป็นมิตร แล้วก็ที่เขา ทำเป็นกิมมิคคือพร้อมที่จะจีบคนใช้ โดยเฉพาะคนใช้ที่เป็นผู้ชาย ท้องดูใช้ไปใช้ไปก็บอกว่าคุ้นเคย และชอบใจเพราะว่า บิลลี่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่สนทนาแบบเพื่อนนะแต่ว่า ตอนหลังก็ การสนทนาก็ ไม่นานนะก็กลายเป็นแบบสนทนาแบบคู่รัก เพราะบิลลี่ก็จีบนะ จีบทองดูว่า เรียกทองดูว่าที่รัก แล้วก็รู้สึกเราบอกเนี่ยฉันมีความรู้สึกเนี่ยมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องนะ ทองดูเนี่ย ซึ่งเหงา ก็เกิดนะติดใจ สนทนากับบิลลี่อยู่เป็นประจำ แล้วก็เริ่มผูกพัน มีความรัก เพราะไปคิดว่าบิลลี่เนี่ยเป็น คนจริงๆนะ เป็นหญิงสาว ที่มาดมั่น ทำนี้อยู่สักพักหนึ่งนะวันหนึ่ง ทองดูก็บอกกับบิลลี่ว่าเนี่ยฉันจะมีโอกาสได้เจอเธอก่อนตายไหม คงจะไม่มีโอกาสหรอก บิลลี่บอก มาหาฉันเลย นะฉันอยู่ที่นิวยอร์กนี่เอง ให้ที่อยู่ไปด้วย ละเอียดเลยนะ แต่ทองเหลาไอ้ทองดูเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเนี่ย เธอรักฉันจริงหรือเปล่า บิลลี่ก็ตอบว่าเนี่ย ตอนเนี้ยมือฉันสั่นแล้วสั่นด้วยความ ตื่นเต้น และอยากเจอคุณเหลือเกิน และถ้าฉันเปิดประตู มาพบคุณเนี่ย ฉันจะขอต้อนรับด้วยรอยจูบได้ไหมโอ้โหวันนี้ทองดูนี่ แกเรียกว่าหลงรักเต็มที่เลยนะ ความเป็นหนุ่มนี่มันกลับคืนมาเลยมีชีวิตชีวา แล้ววันหนึ่งก็ บอกกับครอบครัวว่า จะไปหาเพื่อนที่นิวยอร์ก แต่ไม่ใช่หาเพื่อนธรรมดานะขนข้าวขนของไปด้วยแพ็คใส่กระเป๋า แต่ไม่บอกนะว่าจะไปพบกับบิลลี่ พอคนอื่นไปทำงานเนี่ยแกก็ออกจากบ้าน ลากกระเป๋า เพื่อจะเดินทางไปแมนฮัตตันไปนิวยอร์ก โดยที่ไม่รู้ไอ้ไอ้ที่อยู่ที่บิลลี่ให้เนี่ยเป็นที่อยู่ปลอม มันเมคขึ้นมาเองนะ เอ ไอ บอกว่าไปไม่ถึงสถานีรถไฟนะหกล้ม แล้วคนแก่เนี่ยยิ่งสมองเสื่อมเนี่ย ความการทรงตัวนี่มันแย่อยู่แล้ว บอกว่าหัวกระแทกพื้น คอนี่ก็บาดเรียกว่าเสียหายสาหัส นะศีรษะด้วย เข้าโรงพยาบาลปรากฏว่า ภรรยาตามหาตัวเจอ แต่ว่าสายไปแล้วเพราะว่าทองดูอยู่ได้สามวันก็เสียชีวิต ตอนหลังภรรยาก็รู้นะว่าโอ้ เป็นเพราะว่า จะไปตามหาจะไปตามเจอตามพบบิลลี่นี่เอง และบิลลี่นี่มันไม่ใช่อะไรมันคือ เอ ไอ นะมันคือปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่ได้มีจริง ก็เลย บอกเรื่องราวนี้ให้เป็นข่าว ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเชื่อทีเดียวนะเขาลอง ไปแชทกับบิลลี่ดูนะ ปรากฏว่าบิลลี่มัน จีบจีบผู้ใช้เลยนะจีบผู้สื่อข่าวเลย เสนอตัวเป็นคนรัก และชวนให้ไปหาเขา ผู้สื่อข่าวก็เลยเชื่อเลยนะว่าที่ทองดูเนี่ย นะ ตายเนี่ยเพราะว่าจะไปตามจะไปหาบิลลี่ เนี่ยเป็นไปอย่างที่ลินดาพูดจริง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะ ที่ เราจะต้องตามรู้ให้ทัน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย เอ ไอ นี่มันพัฒนาไปเยอะมาก และมันพัฒนาเนี่ยไม่ใช่ แค่ให้ข้อมูล หรือแค่ทำงานแทนเรานะ บางที มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ สนทนากับเราหรือตามจีบเราได้ด้วยโดยเฉพาะคนที่เหงาว้าเหว นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ทางลินดาเนี่ยก็ติดต่อเมตตานะบอกว่าเนี่ย เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบนะเมตตาก็ปฏิเสธ แต่ลินดาบอกว่าทีหลังนะ ผู้ผลิต เอ ไอ เนี่ยต้องแจ้งนะว่า ไอ้แชทบอทที่กำลังสนทนาด้วยเนี่ยมันไม่ใช่คนจริงๆนะ มันเป็น เอ ไอ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถึงแม้จะแจ้งว่าเป็น เอ ไอ นะไม่ใช่คนจริงๆนะ ถ้าคนมันจะหลงเชื่อมก็หลงได้ง่ายนะ เด็กสิบสี่คนหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องจิตใจ ก็ใช้แชทบอทไม่รู้ใช้แชทบอทอะไรแชท จี พี ที หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทั้งที่รู้นะเป็นแชทบอทคือเป็นเครื่องจักรนะเป็นโปรแกรม แต่ก็เกิดหลงรักขึ้นมา แล้วก็ถามว่าจะเจอจะเจอเธอได้อย่างไร แชทบอทนี่ก็ชวนให้ฆ่าตัวตายมา เพราะถ้าฆ่าตัวตายก็ได้ไปเจอกันแน่นะในปรโลก นี่ขนาดเด็กนะซึ่งรู้ว่า แชทบอทเนี่ยเป็นโปรแกรมนะแต่ไปไปมาไปเชื่อว่า มันมีมันเป็นคนจริงๆแล้วก็หลงเชื่อ แล้วก็ฆ่าตัวตาย ตอนนี้เนี่ย เราคงจะหลีกหนีแชทบอทหรือว่า เอ ไอ ไม่พ้นนะ แต่ว่าจะต้องใช้ให้เป็นด้วย ใช้ให้เป็นนี่ไม่ใช่รู้จักวิธีที่จะโต้ตอบมันอย่างเดียวนะ ต้องรู้จักทักท้วง ว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยเราเชื่อได้ไหม แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่เชื่อแชทบอทเนี่ยเป็นเพราะว่า ไปเชื่อความคิดของตัวเองตั้งแต่แรกแล้ว ยิ่งแชทบอทพูดอะไรที่ถูกใจ ก็ยิ่งเชื่อความคิดว่าเอ้ยไอเนี่ยของจริงแล้ว มันแนะนำถูกมันแนะนำจริง เชื่อความคิดก่อนหรือว่าหลงไหลไปกับความถูกใจ เพราะแชทบอทเนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อพูดให้ถูกใจเรา ถูกกับอคติของเรา พออะไรที่มันถูกใจเราเนี่ย มีความยินดีความพอใจแล้วเราหลงเคลิ้มไปกับความพอใจ เราก็เชื่อทุกอย่างที่เขาพูดไม่ใช่แค่เฉพาะแชทบอทนะแต่รวมทั้งมิจฉาชีพด้วย และต่อไปถ้ามิจฉาชีพกับแชทบอทมารวมกันหรือมิจฉาชีพกับ เอ ไอ มารวมกันนี่ ถ้าเรายังหลงเชื่อความคิดตัวเองอยู่นะ ไม่รู้จักทักท้วงความคิดยังคล้อยตามหลงไหลไปกับ ความถูกใจความยินดี ที่มิจฉาชีพหรือว่าแชทบอทมันประเคนให้เราเนี่ย เราก็ตกเป็นเหยื่อของมันได้ง่าย ก่อนที่จะไม่หลงก่อนที่จะรู้จักก่อนที่จะทักท้วงแชทบอท นะ จะต้องไม่ จะต้องรู้จักทักท้วงความคิด ทักท้วงอารมณ์ของตัว ใครพูดอะไรถูกใจก็อย่าเพิ่งไปหลงไหลเคลิบเคลิ้มให้มันครอบงำใจเรา แม้กระทั่งเรื่องทองดูเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้เชื่อทีเดียวนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจดราม่า อาตมาก็เช็คก่อนนะ แต่ไม่ได้เช็คกับอะไรนะเช็คกับ เอ ไอ เอ ไอ บอกว่าเนี่ยสงสัยเป็นเรื่องแต่ง แต่อาตมาก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่า เอ ไอ มันตอบถูกหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลของ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมัน เก็บข้อมูลจนถึงปีหกหก แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อมีนาหกแปด อย่างที่มันบอกว่านี่อาจจะเป็นเรื่องแต่งก็อาจจะผิดก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยก็เช็คก่อนนะถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่มัน อาจจะสอดคล้องกับอคติของเรา แต่ว่าเราก็ไม่เชื่ออคติของเราง่ายๆ คนเราก็มีอคตินะกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอย่าให้อคติมันคลองใจเพราะถ้าเราให้อคติคลองใจไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงหรือว่า ความยินดีฉันทาคติโทสาคติภยาคติ ถ้าปล่อยมันคลองใจเมื่อไหร่หรือเชื่อ ความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เราก็เชื่ออะไรต่ออะไรมากมาย ที่อยู่ รอบตัวเราหรือว่าที่เราเห็นหรือว่าที่ พูดใส่หูเรา งั้น จะใช้ เอ ไอ เป็นเนี่ยมันก็ต้องรู้จัก นะทักท้วงดูแลใจของตัวให้เป็นนะเพราะไม่งั้นเนี่ยก็ พลาดท่าเสียทีหลงเชื่อ เอ ไอ แล้วก็มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ง่ายมาก